วันนี้ถึงสวนทุเรียนนะครับ ฝนฝนกำลังตก เดี๋ยวเราจะพาไปดูทุเรียนที่ใช้กับโสมแดงกัน ไปดูเขากำลังตัดอยู่
อาทิตย์หนึ่งน่ะพ่นหนหนึ่งพอพ่นนี่ใบพับเนี่ยมันจะเขียวทันทีเลยอ่ะ ใบแล้วใบมันจะดึงออกมาใบยาวดีพอพอพ่นไปพับนี่หัวมันจะยาวไงเอาลูกมันจะขยายออกมาโตไง
ประมาณสักกี่วันถึงจะเห็นเนี่ย
บ่ไม่กี่วันครับประมาณสิบกว่าวันก็รู้ผลแล้ว
มันเร็วขนาดนั้นเหรอพ่อ
เร็วเลยครับ ขยายภูมาเป่งๆเลยอ่ะ
<laughs> เหรอ
อ่ะ พอตอนช่วงมันออกดอกไหมพอออกดอกพับผลไปปุ๊บเนี่ยมันจะติดดีไงพอออกดอกมาพับเนี่ยนะพอช่วงดอกบานพับผลเลยขั้วมันจะเหนียวอ่ะ
ครับ อ่า อ๋อ
อ่ะมันเหนียว
แล้วใช้ผสมกับอย่างอื่นบ้างไหมพ่อ
สมคำแมลงก็ดูว่ามันเขาบอกฉีดแล้วขั้วมันจะเหนียวเลยผมก็ลองดูว่ามันเหนียวไหม
อ๋อแต่ แล้วมันเหนียวจริงไหมที่นี่
มันเหนียวจริงเหนียวจริง
<laughs>
แล้วดกติดดี
ครับ
ไม้ธรรมดามันจะร่วงไงดอกมันจะต้องร่วงมั้ง
อืม
นี่มันไม่ร่วงอ่ะแล้วปกติผมไม่ต้องคีบนี่มันร่วงเองมันอ่ะบางทีร่วงกับเกลี้ยงอ่ะออกแบบนี้เถอะหนอกดูออกแบบนี้ก็รวยแหลก
ปกติมันดกขนาดนี้ไหมพ่อ
ไม่ครับไม่ดกไม่ดก
เคยดกขนาดนี้ไหม
ไม่เคย
เหรอ
ปีนี้ดก
ปีนี้ดก
ดก ลูกมันจะเขียว
เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันเขียวอย่างนี้ไหมครับ
ไม่เอาสีมันจะแห้งๆปลายน้ำมันจะแห้งอย่างเงี้ยเปลือกมันนี่จะ แห้งสีสิดๆนี่มันเขียวมัน แล้วว่ามันดีอ่ะ
พอใช้สมแดงไปแล้วส่วนส่วนใหญ่มันเป็นยังไงครับ
อ่ะ ไม่เห็นมันติดดีอ่ะปีนี้ติดดีเขาลวงกันเกลี้ยงมันยังมีเลย
เหรอ
อ่าแต่ของผมไม่ไม่ลวงมันเหลืองดี
เอาถ้าฉีดสมแดงไปนี่หนึ่งขั้วเหนียว
โอ้เหนียว
ลูกดก
ดก
แล้วมีใครมาดูสวนพ่อมั้งไหมเนี่ย
ก็มันเขาก็มีคนมาขโมยดูอยู่เลย
<laughs> แอบดูนะ
<laughs> แอบแอบดู
ขโมยดูไม่เป็นไรนะแต่อย่าขโมยทุเรียนนะ
แอบดู อ่ะทุเรียนก็ไม่ขโมยก็มาดูว่ามัน
<laughs> ถ้าขโมยทุเรียนเนี่ยเดี๋ยวได้เรื่องพ่อบอก
ลูกมันติดดีไหมอะไรไหมเนี่ยเนี่ยพอตัดลูกแล้วเนี่ยใช้โสมแดงได้แล้ว
ครับ
ไปหาชายาเนี่ยผลโสมแดงเนี่ยผลปะ
พ่นไปเลย
ผลไปใบมันอ่อนให้รัดอ่อน
รัดอ่อนสองรอบ
สองข้อสองข้าง
ระยะต้องช่วงใช้ช่วงใช้สารหลังจากรัดอ่อนสองรอบ
สองรอบ
ครับผมแล้วต้องทิ้งประมาณนานไหมครับ
ไม่นาน
ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเราก็ใช้โสมแดงสวยแล้ว
อ๋อก็เฉลี่ยแล้วก็สวมแดงอาทิตย์ละครั้ง
อ่ะ
อ๋อ
นอก
อ๋อนี่ทุเรียนส่งนอกนะครับ
นอกผิวมันจะสวย
โอ้เจ็บ ผิวมันดีใช่ไหมครับอายาโอ้ย
ดี เขียว
อ๋อมันก็ยังเขียวอยู่นะ
เขียวอยู่เนี่ย
ส่วนใหญ่ส่งประเทศอะไร
ไป อะไรไต้หวันไปจีนไป เนี่ย
หนักมากเลยครับ อยากลองทุเรียนไหม
มหาลัยรถทัวร์ผ่านหน้า
แล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปมาครับครับ